แข่งขันกีฬาคณะนักเรียนนะคะมีทั้งหมดห้าคณะ
นันรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญ
การศึกษาขั้นพื้นฐาน ดิฉันในนามผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมคงคาสมุทรปราการ
ในการโรงเรียน ทีมน้ำเงินฟ้า ทุกท่านที่อยู่ในที่นี้
สองหนึ่ง ขอเสียงปรบมือค่ะโอ้โห
นักเรียนทั้งหมดซ้ายหัน
ศึกษาปีที่หกของโรงเรียนปทุม
เอกเกียรตินิยมอันดับ
จะเป็นการวงโยธวาทิตมีความชื่นใจมากที่ลูกๆของเรานะคะสามารถ
เรียนนางสาวพนิดาช้างแก้วรูปแบบพื้นบ้านของชาวนานะคะซึ่งในขบวนก็จะสืบต่อไปและตามด้วยกองทัพ
เกียรติศักดิ์นางสาวดวงกมลเรื่อง จะได้ไม่ต้องกลายเป็นผีนะคะคุณครูพัชชาบอกอย่างนั้นและคณะสีนายศรีนฤทธิ์ก็จะนำน้อง
ท่านครูทัตติยาแก่นแก้วนะคะหัวหน้าคณะนักเรียนนะคะด้วยนะคะขบวนแห่ก็คือดรัมเม นะคะประธานคณะสีนายธีรชัยนะคะท่านของท่านที่เจ็ดแล้วนะคะซึ่งในขบวนของเรานะคะ
การนะคะหลังจากนี้ค่ะเมื่อแต่ละคณะสีเข้าอัธ ได้ได้ลงสู่สนามนะคะคณะสี คณะสีคุณครูนะคะและนักเรียนทุกคนที่
นะคะถ่ายภาพร่วมกันนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะผู้อำนวยการจิรภาสบายดีผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมคงคาสมุทรปราการค่ะการจัดกิจกรรมกีฬาคณะศิลป์บัวหลวงเกมส์ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเป็นการส่งเสริมพัฒนาทักษะให้นักเรียนได้มีโอกาสได้เล่นกีฬาอย่างหลากหลายและก็ครบถ้วนแล้วก็เป็นสื่อกลางในการที่จะให้นักเรียนห่างไกลกับยาเสพติดและอบายมุขต่างๆและที่สำคัญทำให้นักเรียนรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นำสิ่งที่ได้จากการเล่นหรือเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตขอบคุณท่านดรธีภวังคนันท์รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานท่าน ดรวิทยาอรุณแสงฉานผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสมุทรปราการที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีและให้ขวัญกำลังใจแก่คณะผู้บริหารคณะครูและนักเรียนโรงเรียนปทุมคงคาเป็นอย่างสูงยิ่งค่ะขอบคุณค่ะ